สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกิจกรรม VIBE'N DRIVE นะครับ เข้าตรงกิจกรรมนะครับ แล้วก็ข้างบนสุดเลยนะครับ อันนี้คือทำสำเร็จรับเหรียญครบ แปดร้อย นี่ แปดร้อยสิบแปด เหรียญนะครับ จะแลกชุดได้ อันนี้หัวผมแลกมาแล้วนะ อันนี้ถาวรนะครับ อันนี้กิจกรรมที่หนึ่งคือเป็นกิจกรรมรายวันนะครับ ล็อกอินจะได้โทเค็นสิบ แล้วก็เหรียญสิบนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนหนึ่งคน อันนี้คืออีกอันนึงก็คือกดไลค์เล่นจบก็กดไลค์ให้เพื่อนสี่คนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเล่นสำเร็จพร้อมเพื่อนสามแมตช์ ส่วนของรางวัลที่ตรงนี้ไม่ต้องแลกนะครับ อันนี้แค่โทเค็นครบก็ได้เลย อันนี้ สิบแปด แล้วก็หนึ่งร้อยสิบแปด จะเป็นกล่องพรีเมียมนะครับ อันนี้ สองร้อยสิบแปด จะเป็น สีสเปรย์พ่น สามร้อยสิบแปด จะเป็นคูปองคลาสสิก ส่วน ห้าร้อย อันนี้ไก่ไว้ส่งให้เพื่อน อันนี้หายากนะ ได้คนละสองชิ้นนะครับ เป็นไก่เยี่ยม ส่งให้เพื่อนได้ สองร้อย แต้ม แล้วก็อันนี้เป็นปืนลูกซองนะครับ เอส สิบสอง เค แล้วก็อีกอันนึงคือกิจกรรมรวมพลเพื่อน นี่ อันนี้คือเราใส่โค้ด แชร์โค้ดให้เพื่อนใส่นะครับ หนึ่งคนจะได้ หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็สามคนได้ หนึ่งร้อย เหรียญ ห้าคนได้ หนึ่งร้อย เหรียญ สิบคนก็ได้ หนึ่งร้อย เหรียญ สิบห้าคนก็ได้ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ รวมกิจกรรมนี้ได้ ห้าร้อย เหรียญ แล้วก็เราใส่รหัสเพื่อน ได้อีก หนึ่งร้อย นะครับ แต่ใส่รหัสเพื่อนนี้ อันนี้ใส่ได้หนึ่งครั้งนะ อันนี้ได้อีก หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็มีอันนี้กิจกรรมล็อกอินนะครับ ล็อกอินหนึ่งวันจะได้ ยี่สิบ โทเค็น สองวันเป็น เศษคูปอง supply สามชิ้น สามวันเป็นโทเค็นอีก สามสิบ ส่วนสี่วันอันนี้ AirDrop วางก่อเกิดนะครับ อันนี้ก็ไปสุ่มรางวัลเอา ห้าวันก็ได้โทเค็นอีก สี่สิบ นะครับ ส่วน หกวันก็เศษคูปองคลาสสิก ห้า แล้วก็เจ็ดวันก็ ห้าสิบ เหรียญโทเค็น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น arena ตัดสินนะครับ นี่ arena ตัดสินก็คือรวมทีมกับเพื่อนและสำเร็จหนึ่งแมตช์ก็ได้สิบเหรียญ รวมทีมกับเพื่อนและสำเร็จสองแมตช์ก็ได้ยี่สิบเหรียญนะครับ อันนี้คือล็อกอินเกมก็ได้สิบเหรียญ สำเร็จหนึ่งแมตช์ก็ได้สิบเหรียญ arena ตัดสินจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่จัดอันดับจะเป็น arena มาใหม่นะ นี่ เดี๋ยวเราไปลองดูนะ
Let's go.
Watch out! Expired! No mercy! Expired!